ไปที่อำเภอบ้านแหลมนะคะ ก็เปิดงานไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงาน Art of Salt นะคะ ซึ่งก็เป็นประติมากรรมแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะ
เม็ดงานด้านการ
เวลา 18:30 น.ของวันที่ 13 มีนาคม ที่บริเวณถนนเกลือกิโลเมตรที่ 41 ตำบลบางแก้ว อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี นายมนเทียนทองนิดผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานเปิดงาน Art of Salt ครั้งที่ 3 โดยมีนายสมชายชมพูน้อยผู้อำนวยการภูมิภาคภาคกลาง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายอัครวิทย์เทพาสิทธิ์ผู้อำนวยการท่องเที่ยวสำนักงานเพชรบุรี ผู้แทนหน่วยงานหัวหน้าส่วนราชการร่วมเปิดงานค่ะ โดยมีประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานจำนวนมาก การจัดงาน Art of Salt ครั้งที่ 3 นะคะ เป็นการกระตุ้นและส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ตามเส้นทางเลียบชายฝั่งทะเล เส้นทางแห่งการเรียนรู้จังหวัดเพชรบุรี เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบขับรถท่องเที่ยว กลุ่มรักธรรมชาติ กลุ่มปั่นจักรยานที่จะได้ชมวิถีชีวิตชุมชน ชมธรรมชาติและทัศนียภาพของนาเกลือตลอดสองข้างทางที่สวยงาม โดยสำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยประติมากรรมเกลือแห่งแรกของประเทศไทย รูปวาฬบรูด้าขนาดใหญ่ และฝูงปลาโลมา ท่ามกลางบรรยากาศริมฝั่งทะเลอ่าวไทย นิทรรศการบ้านนักเลงนาเกลือ ชมศิลปะการจัดวางหลงรักนาเกลือบ้านแหลม สนุกสนานกับการทดลอง ขับรถบดเกลือ และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายสำหรับงานนี้นะคะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 3 ค่ะ แล้วก็สิ้นสุดไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ